สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนายรังสิมันต์โรมบอกถึงกรณีความแตกแยกในพรรคพลังประชารัฐซึ่งอาจทำให้สสในพรรคฝั่งของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมาเป็นฝ่ายค้านว่าต้องรอดูความชัดเจนเพราะฝ่ายค้านเลือกไม่ได้ใครที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลต้องมาเป็นฝ่ายค้าน นายรังสิมันต์บอกว่าเมื่อได้เห็นแถลงการณ์ของพรรคพลังประชารัฐตนก็ไม่ทราบว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรสิ่งที่อยากเห็นในวันนี้คืออยากเห็นการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วขอไม่ให้น้ำหนักการนำสิ่งที่ไม่เป็นสาระมาโจมตีส่วนกฎหมายใหญ่ๆทั้งเรื่องกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรและโครงการดิจิตอลวอลเล็ตตนรอความชัดเจนจากรัฐบาลอยู่เพราะยังมีกระบวนการอีกมากมายที่ยังรออยู่ นายรังสิมันต์บอกว่าสุดท้ายใครจะเป็นรัฐมนตรีก็แล้วแต่แต่พรรคประชาชนในฐานะฝ่ายค้านก็พร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านและอยากเห็นการทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านของนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนไม่ใช่ว่าอยากได้หัวโขนมาเป็นไม้ประดับตกแต่งแต่ตำแหน่งนี้ มีความสำคัญในการตรวจสอบรัฐบาลต่อไป ส่วนกระแสข่าวการร่วมรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์จะทำให้พรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านอยู่พรรคเดียวหรือไม่นายรังสิมันต์บอกว่าไม่ต้องกังวลอะไรหากมีการจัดตั้งรัฐบาลเสร็จสิ้นคนที่ไม่ได้อยู่ในสมการก็จะเป็นฝ่ายค้านที่ผ่านมาเราไม่ได้เลือกอยู่กับลุงแต่เราเลือกที่จะรักษาคำพูดตามที่หาเสียงไว้กับประชาชน ดังนั้นต้องทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้ดีที่สุดตรงกันข้ามเมื่อพรรคเพื่อไทยเลือกแตกต่างจากที่ผ่านมาเคยบอกว่าจะไม่ร่วมกับลุงก็เห็นแล้วว่าผลการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างไรซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องรับผิดชอบผลในการตัดสินใจเช่นนั้นและประชาชนจะตัดสินในคูหาเลือกตั้งที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้มีการส่งสัญญาณร่วมรัฐบาลแต่อย่างใดจะมีจริงหรือไม่นั้นก็ไม่สามารถตอบได้ นายรังสิมันต์บอกว่าขณะที่บทบาทของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีบิดาของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะกระทบภาวะผู้นำหรือไม่ว่านายทักษิณจะมีบทบาทอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับนางสาวแพทองธารหากตัดประเด็นที่ว่านายทักษิณเป็นบิดานั้นก็ยังมีสิทธิ์ในฐานะพลเมืองแม้จะมีคำถามว่านางสาวแพทองธารคู่ควรหรือไม่ตนมองว่าก็ต้องดูอีกทีให้ประชาชนพิจารณาและวิจารณ์ จากที่ติดตามข่าวเห็นได้ว่านายทักษิณตอบคำถามผู้สื่อข่าวราวกับเป็นนายกรัฐมนตรีเสียเองทำให้ไม่มั่นใจว่าใครเป็นนายกตัวจริงกันแน่ก่อนหน้านี้ในยุคของนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีเรามีนายกสองคนแย่งกันส่องแสงแต่วันนี้นายกเหลือคนเดียวแต่ใช่ที่พรรคร่วมรัฐบาลลงมติหรือไม่ ส่วนความวุ่นวายในช่วงการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีเป็นสัญญาณลบของรัฐบาลหรือไม่นายรังสิมันต์บอกว่าเสถียรภาพรัฐบาลมีปัญหาจริงนโยบายต่างๆของนายเศรษฐาก็หายไปกับสายลมอยากผลักดันอะไรก็พูดเมื่อเอาข้อมูลมายืนยันก็หายเป็นเช่นนี้หลายครั้งจนคิดว่ารัฐบาลจะเอาอย่างไรกันแน่ไม่มีความชัดเจนในด้านการบริหารความเป็นผู้นำและอำนาจต่อรองของพรรคร่วมซึ่งไม่แน่ใจว่าการที่นางสาวแพทองธารมาเป็นนายกรัฐมนตรีจะทำให้เสถียรภาพมั่นคงมากแค่ไหนตนก็ได้แต่ติดตามและตั้งหลักรอ แต่หากมีการคอร์รัปชันพรรคประชาชนไม่เอาไว้แน่